แล้วถ้าครอบครัวที่มีพี่น้องค่ะแน่นอนว่าบางทีพ่อแม่อาจจะแบบดูแลคนใดคนหนึ่งมากกว่าสนใจคนใดคนหนึ่งมากกว่าหรือว่าเลี้ยงกันคนละแบบมันอาจจะส่งผลถึงตอนโตได้ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม อืม เอ่อค่อนค่อนข้างมีส่วนอยู่แล้วอะเพราะว่าตัวเด็กเองคงเกิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยมันมีมันมีลักษณะอารมณ์ของความอิจฉากันในวัยเด็กก็มีอะไรเงี้ย
อืม อืม เนาะ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะพ่อแม่รักน้องมากกว่า
ค่ะ
เออลำเอียงหรือเปล่าทำไมตอนเราขอแม่ไม่ให้แต่ทำไมพอทีน้องทำไมถึงได้
อืมอืม อืมอืม
อืม
มันเกิดเป็นความแบบว่าอิจฉากันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็จะเลือกพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บาง
อื ม
เขาเรียกอะไรถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าอ่าแม่รักน้องมากกว่าเขาก็จะเลือกเด็กบางคนนะก็จะเลือกทำพฤติกรรมที่ดีมากๆเช่นแบบฉันต้องเรียนเก่ง
อืม อื
ฉันจะต้องแบบว่าทำกิจกรรมเยอะๆพ่อแม่จะได้มาโรงเรียนบ่อยๆอ่ะ
ม อ่า อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าแบบ
อืม
เด็กเลือกแบบนี้ล่ะว่าฉันจะเกเร
อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำตัวเกเรแม่จะเรียกฉันมาด่าและแม่จะให้เวลาในการแบบนั่งอยู่กับฉันเด็กบางคนเลือกแบบว่าเหมือนทำตัวแบบ
อ่า อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะเพื่อให้แบบแม่ด่าในทุกๆวันเพราะการด่าตรงนั้นมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเออแม่สนใจสิ
อืม มีแม่อยู่ตรงนี้อ่า
เออฉันทำแบบนี้แม่สนใจฉันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำตัวดีแม่ไม่เห็นมาคุยกับฉันไม่เห็นพูดอะไรกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เลยต้องแบบเลือกต้องมีหลายหลายวิธีที่จะเรียกร้องความสนใจเนาะเรียกว่าง่ายๆ
อืม ใช่มันเป็นแบบนั้นเลย โดยส่วนมากแล้วถ้าเลี้ยงคู่กันแล้วมีการแบบคนใดคนหนึ่งดีมากกว่าแต่แต่ผู้ปกครองจะปกป้องตัวเองอย่างนี้นะไม่รักลูกเท่ากัน่
อืม ใช
ให้เหมือนกันเลยซื้อให้เหมือนกันเลยแต่บางทีอาจจะต้องกลับมาดูวิธีการที่เขาแบบว่าเข้าหาลูกอ่ะบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะเด็กบางคนแบบ
อ้อ อืม อืม
โดยเฉพาะมันจะเกิดส่วนมากจะเป็นคนเป็นพี่เนาะพี่จะรู้สึกว่าแบบกูน้องอีกแล้วเหรอ
อ่าใช่
อืม อืมมันเกิดคำถามขึ้นได้นะ แล้ววิธีวิธีการที่จะทำให้เราแบบเข้าใจตรงนั้นมากขึ้นอ่ะต้องกลับมาดูที่พฤติกรรมของตัวเราเองเนาะ
อืม
วันที่น้องอังสังเกตตัวเองได้ว่าเราเองเราก็รักแมวไม่เท่ากันน้องอังรู้ได้จากอะไรคะ
ดูจากที่การที่แบบความเป็นห่วง
อ๋อยังยังไงเอ่ย
ความเป็นห่วงแมวมีแมวตัวหนึ่งหายไปเราหาแบบหาหาแบบสุดๆอีกแมวตัวหนึ่งหา หาก็หาแต่ความเป็นห่วงรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันแหละ
เออในความรู้สึกของเราเอง่ใช่ไหมเออเพราะอย่างนั้น
เออใช
ลูกก็คงเป็นแบบนั้น อืมแม้เราจะซื้ออาหารแมวในลักษณะที่เป็นถุงเดียวกันกินถุงเดียวกันแหละ
อืม อืม
แต่เวลาที่แบบว่าเราให้เออเล่นเหมือนกันนะแต่สมมติจับตัวเนี้ยแป๊บนึงไปกับอีกตัวนึงก็โอ้
อืม อ่าเออ
รักจังอะไรอย่างเงี้ยลูกก็เกิดความรู้สึกแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ